พี่ทับทิมน้องเปเป้ ข้าวอะ พ่อหนูกวาดบ้านหนูบ้านเสร็จแล้วหนูหิวข้าวจังเลยค่ะ
กวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วหิวข้าวแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ในตู้เย็นมีอะไรกินมั่งนะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวพ่อไปดูนะในตู้เย็นมีอะไรกินมั่ง
โอเคค่ะ
เมื่อตะกี้พี่ทับทิมเขากวาดบ้านถูบ้านให้กับพ่อกับแม่ เขาบอกว่าหิวข้าวแล้ว
กวาดบ้านถูบ้านเสร็จเขาบอกหิวข้าวแล้ว
ก็เลยไปดูในตู้เย็นมาว่ามีอะไรจะทำให้เขากินมื้อเช้า ตอนนี้มีไข่
แล้วก็มีเต้าหู้หล้อด
มีเต้าหู
แล้วก็มี
มีหมูเด้งเป็นหลอด
หมูเด้ง เป็นหลอด
เจอคนอ
เจอกันนอแล้วก็มีผัก
แล้วเมื่อวานเราไปซื้อผักมา
ใช่เมื่อวานเรากินหมูกระทะกัน
ใช่เป็นผักกาดที่เขาหั่นแล้ว
ผักกาดที่เขาหั่นแล้ว
ก็เลยว่าเมนูเช้านี้ของสองพี่น้องจะทำไข่น้ำ เดี๋ยวนี้จะให้แม่จูนเป็นคนทำนะ ตอนนี้แม่จูนตั้งเตาละน้ำเดือดละ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปทำไข่น้ำเพราะด้วยกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ น้ำเดือดแล้วนะครับ
ใช่น้ำเดือดแล้ว
แม่จูนใส่คนอลงไป ใส่กี่ก้อนดิ
ใส่สองก้อนค่ะ
2 ก้อนดีกว่าแม่จูนบอก2ก้อนดีกว่า
ใช่เพราะความ
จะได้เข้มข้นเข้มข้น
ใช่
ซดน้ำซุป
น้ำซุป
ร้อนๆคล่องคอ
ร้อนๆค่ะ ข้าว
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ใส่หมู
ปั้นหมูเด้ง ใส่ลงไปน้ำเดือด
น้ำเดือดแล้ว
แล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวหมูเด้งก็สุกแล้ว
เด็กๆชอบกิน
เด็กๆชอบกินหมูเด้ง ตอนนี้หมูของเราลอยขึ้นมา แต่ว่าเพราะว่ามันสุกแล้ว
แล้วต่อไปก็
ตอนนี้จะใส่ผักกาด
ใส่ผักกาดลงไปเลยค่ะ
ลงไป วันนี้เด็กๆจะกินเยอะไหมนะ
<laughs> น่าจะกินเพราะหิวแล้ว <laughs> ของชอบเด็กๆด้วย
กดผักให้จมน้ำหน่อย
อ่า
น้ำซุปจะได้กลมกล่อมขึ้นไปอีก
ใช่ จะได้หวาน
ใส่เต้าหู้ได้ ว้าว ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว หมูลอยขึ้นมาผักสุกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการใส่เต้าหู้ไข่หลอด
เต้าหู้ไข่
แม่จูนกำลังหั่นอยู่ น่ากินแล้วนะครับ นี่ดูความเด้งของหมู เด้งเด้งเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
สองพี่น้องเขาชอบมาก เดี๋ยวเราแม่จูนใส่เต้าหู้ก่อน ใส่ไปแล้ว ตอนนี้ใส่เต้าหู้ลงไปแล้วนะครับ โอเค ใส่ไปกี่หลอดทั้งหมด
2 หลอดค่ะ
แม่จูนบอกใส่2หลอด ดูนี่ซูมใกล้ๆเลยนี่
เด็กๆชอบกิน
โอ้โห น้ำเดือดปุบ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 
โอ้
ระวังมือนะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาอะไรนะ ทัพพี
ผักชี
กด ให้จมลงไป ถ้าโดนเต้าหู้ตรงๆ มัน
เดี๋ยวจะขาด
จะแตก มันจะไม่สวย
ไป
ทำไมหอมจังเลยอ่ะ
หอมแล้วเหรอ กลิ่นเข้าไปลอยเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เมนูโปรดของพี่ทับทิมไงคะ
โอ้โห
<laughs> น้องเปเป้ส่งเสียงอะไรอ่ะ
น้องไปส่งเสียงแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรารอเดือดอีกสักพักหนึ่ง
แม่น้องไม่
แล้วเราก็จะทอดไข่
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยหิวแล้วอ่ะ
น่ากินมากน่ากิน
หิวแล้วเหรอ เหลือไข่ลูก เดี๋ยวเราจะทำไข่น้ำไง
เดี๋ยวทอดไข่เจียว
ทอดไข่เจียวใส่ลงไป
ไข่เจียวอีกรอบนะลูกก็เสร็จแล้ว
มันก็จะน่ากินยิ่งกว่านี้อีก ระวังหม้อร้อนนะคะ ตอนนี้แกงจืดของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารอไข่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็น้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับ
เดือดแล้
แม่จูนกำลังจะใส่ไข่ที่ตีลงไปแล้ว
ว หนึ่ง สอง
ใส่สูงๆหน่อย โอเค รอให้ไข่เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อย คนๆนิดๆ
อุ้ย
แม่จูนใส่ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง
4 ฟองค่ะ
ปรุงรสอะไรไปบ้างป่ะ
ใส่แค่
น้ำปลา
น้ำปลาอย่างเดียวค่ะหยอดหน่อยหนึ่งเพื่อความ
เหยาะลงไป เพื่อ หอม
หอม
โอเคเดี๋ยวเราดูซิว่าไข่เราหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ไข่เจียวของเราเซ็ตตัวแล้ว เราใช้กระทะ <laughs> เราใช้กระทะ
ใช่ค่ะ
อะไรนะเทฟลอน
ร่อน
มันจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
ใช่ค่ะ
นี่ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มสับไข่แล้วใช่ไหม
กลิ่นเริ่มหอมแล้วเนี่ย ใช่ค่ะจะเริ่มใส่
แล้วเราก็จะเอาไปใส่หม้อเป็นอันเสร็จ
นี่เราก็สับไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
ตอนนี้แม่จูนก็สับไข่เสร็จแล้ว ตักใส่หม้อแกงจืดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้
ใส่หม้อ
กลิ่นหอมนะ
หอมน่ากินแล้ว ข้าวก็สุกแล้วด้วย
ขา ดกระเทียมเจียวไปหน่อย
ใช่
ที่เราไม่ได้เตรียมไว้ เพราะว่าพี่พิมเพิ่งบอก
ค่ะ
ก็เลยใช้ของในตู้เย็นเท่าที่มี
เท่าที่มีก่อน
ตอนนี้ก็ไข่น้ำของเราเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไข่น้ำ มีผักกาด มีหมูเด้ง แล้วก็เต้าหู้ไข่ อยู่ไหนเนี่ย
ก็ไข่เจียว
นี่เต้าหู้ไข่เด้ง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 เลย เมนูโปรดของเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียกเด็กๆมากินข้าวกันดีกว่า
แม่คะเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะพร้อมทานแล้วค่ะ
แม่เสร็จคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้าวเสร็จแล้วครับกินข้าวกัน เป็นไงบ้างคะรสชาติพี่พิมพ์
อร่อย
อร่อยค่ะไข่น้ำ ใส่เต้าหู้ไข่ใส่หมูเด้งเปเป้ชอบกินไหมครับ
ชอบไหม
ชอบไหมครับชอบไหมครับชอบไหมครับทำเป็นนิ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ วันนี้มื้อเช้าเรามีแค่เมนูนี้แหละเพราะว่า
เมนู
เรา เอาเมน
เมนู
ู
จากเมื่อวาน
จากเมื่อวานที่เรากินหมูกระทะพวกวัตถุดิบที่เหลือ
ใช่ ค่ะ
มาปรุงอาหารให้กับพี่ทับทิม
เตรียมกินตอนเช้า
ใช่
อุ้ย
เสียดายของที่เหลือ
อืม
อ้ำหน่อยอ้ำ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 เป๊ะอ้ำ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  อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
พี่ทิมบอกอร่อยค่ะเปเป้อร่อยไหมครับ
ที่อร่อย
ทำเป็นนิ่ง เดี๋ยวพวกเราทานข้าวเช้าก่อนนะครับ
กินข้าวก่อน
ใครชอบคลิปนี้ใครชอบพี่ทับทิมน้องเปเป้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ
ค่ะ
ทานข้าวกันครับสวัสดีค่ะน้อย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายยังครับ
บ๊ายบายเปเป้สวัสดีครับนาย <laughs>
เป็นอะไรหรือเปล่าน้องหญิง
ย้ายมานั่งกินข้างหน้าบ้านนะ
อือหือ
เพราะว่าอยากดูทีวีด้วยใช่ป่ะ หนึ่งในเหตุผลที่ไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าววันนี้เลือกที่จะทำอาหารเช้ากับข้าวเช้ากินเองเพราะว่าฝนมันตก ก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปไหนมันแฉะแฉะ